ทหารพัฒนาจัดงานครบรอบ 47 ปี วันสถาปนาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 เมื่อวันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2564 เวลา 9:09 น.ที่ผ่านมา ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกยศศักดิ์ บรรเทา ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำทหารพัฒนา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 ข้าราชการ ลูกจ้าง ร่วมจัดพิธีครบรอบ 47 ปี วันสถาปนาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 โดยในเช้านี้ได้มีการประกอบพิธีทางศาสนา การไหว้พระขอพร พระพุทธเฉลิมบารมี ร่วมพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหน่วย พระสงฆ์จำนวน 9 รูป เจริญน้ำพระพุทธมนต์ชัยคาถา ร่วมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ฟังธรรม นั่งสมาธิ โดยมีพระครูสุธีวุฒิคุณ ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดโพธิคุณ ห้วยเตย เป็นประธานพิธีสงฆ์เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่หน่วย และกำลังพล เพื่อร่วมอุทิศส่วนกุศลให้กับเหล่าทหารหาญที่ได้สละชีวิตอุทิศตนเพื่อปกป้องอธิปไตยและประเทศชาติ พร้อมจัดพิธีรับมอบทุนการศึกษาและของขวัญวันเด็กให้กับบุตรธิดาของกำลังพล ที่มีการเรียนดี และนำกำลังเครือข่ายภาครัฐเอกชน สื่อมวลชน เข้าเยี่ยมชมศูนย์ โครงการศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 โดยได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 อย่างเคร่งครัด พันเอกยศศักดิ์บรรเทา ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 กล่าวว่าประวัติความเป็นมาของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2517 ตามคำสั่งของกองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือกรป.กลาง มีหน้าที่รับผิดชอบดำเนินงานตามมาตรการการป้องกัน และการปราบปรามผู้ทำลายความมั่นคงของชาติ โดยจัดส่วนอำนวยการขึ้นเป็นเจ้าหน้าที่ประจำทำหน้าที่วางแผนประสานงาน และส่วนอำนวยการตามแผนงานและโครงการที่กำหนด ด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการรักษาความมั่นคงภายในพื้นที่แนวชายแดน เพื่อการพัฒนาประเทศ รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกล และพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย โดยโครงการการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม จิตวิทยา การดำเนินงานประชาสัมพันธ์ การนำเสนอข่าวสาร และให้ความรู้แก่ประชาชน รักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริม สนับสนุนการประกอบอาชีพแก่ราษฎร และหน่วยทหารสนับสนุนการพัฒนาประเทศ ตลอดจนปฏิบัติภารกิจอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย เสียสละ มุ่งมั่น ศรัทธา สามัคคี มีคุณธรรม เพื่อปกป้องอธิปไตย และประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรือง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ปัจจุบันมีพื้นที่รับผิดชอบในการพัฒนา 3 จังหวัดได้แก่ จังหวัดตาก จังหวัดสุโขทัย และจังหวัดกำแพงเพชร มีพื้นที่เป้าหมายพัฒนาความมั่นคงตามแนวชายแดน ได้แก่ อำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่ระมาด อำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ และอำเภออุ้มผาง ประกอบด้วย 33 ตำบล 326 หมู่บ้าน ตำบลติดชายแดน 21 ตำบล หมู่บ้านติดชายแดน 212 หมู่บ้าน